กลับแล้วครับทุกคนก็ชาวเลครับผม 2.0 ก็แบบนี้ครับ ก็ถือว่ายังได้ตัวครับ ก็ตกหลายไม้แล้วก็ไม่ได้แต้มเพิ่มเลยครับครับคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ เผื่อจะมีตัวหลงเหลือให้เราได้ตก เฮ้ย <laughs> นึกว่าเปิดกล้องมาจะเอาเลย สวัสดีครับพี่ๆนะสายตกหมึกและสายตกปลาทุกท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมในช่องตกหมึกหาเพื่อนโม้ครับ วันนี้มากับบรรยากาศแบบแดดเปรี้ยงๆเลย และน้ำลงเยอะมากเลยครับก็เดี๋ยวผมจะมาลองตกดูนะว่า น้ำลงขนาดนี้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ น้ำลงอยู่ประมาณ 1.6 ครับประมาณนี้ครับ ถือว่าลงเยอะครับ เรามาตก หมายน้ำตื้นด้วย เอ้า โดนทุกคน โดนเฉย นี่โดนจริงนะเนี่ย ไม้เดียวเลย นี่ โยชาวเลครับ เห็นไหม ชาวเล 2.0 ครับ เปิดได้สวยเลย หาแต้มที่2ต่อครับ เดี๋ยวจะลองตีย้ำไป ที่จุดเดิมครับ เพื่อจะมีตัวหลงเหลือให้เราได้ตกอีกครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ เขากินไม้แรกให้เราดีใจเล่นๆหรือเปล่าเนี่ย ครั้งนะอุ้ย โดน โดนทุกคนโดนโดนโดน เฮ้ยโดนยังไงเนี่ย โอ้ย โดนยังไงวะเกี่ยวข้างมาทุกคน ดูดิ เห็นไหม เดี๋ยวตัวนี้ขอถ่ายรูปหน่อย เกี่ยวข้างมาเฉย นี่ถ้าไม่มีวิดีโอนี่ก็คงไม่มีใครเชื่อนะครับเนี่ย เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย อันนี้ก็เป็นผลงานของโยชาวเล 2.0 ครับ โอเค เก็บได้ กำลังจะบอกว่าข้างหน้าเนี่ยโหมีเรือนักท่องเที่ยวครับ เรือฝรั่ง ผู้สาวสวยมาก โอ้ ไปแล้วเหรอแม่สาวน้อย <laughs> อย่าพูดดังไปครับ เดี๋ยวเขาได้ยิน เรามาตกหมึกของเราต่อดีกว่า ไปแล้ว นักท่องเที่ยวตอนนี้ก็ออกไปแล้ว เราก็หวดได้เต็มที่แล้ว ก็ถือว่าน้ำลงก็ยังมีหมึกให้ผม ได้ตกนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายเลยครับ ได้ก็ได้ครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ อุปกรณ์ที่ใช้ตกหมึกในคลิปนี้ก็จะเป็นคันยาว8 ฟุต 3ครับของไดว่าครับอิเมอร์ดัสครับแล้วก็รอกเบอร์ 2005 ครับ ส่วนสายก็เป็น PE 04ครับ แล้วก็ช็อคหน้าผมใส่ไป8 ปอนด์ครับ ส่วนพี่ๆน้าๆจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ แล้วแต่พี่ๆน้าๆจะ เลือกใช้ได้เลยครับ กลับแล้วครับทุกคนก็ ตกไปได้สักพักครับ นี่ก็ได้2ตัวครับเป็นผลงานโย ชาวเลครับผม 2.0 ใช้ตกหมึกกับบรรยากาศน้ำลงแบบนี้ครับ ก็ถือว่ายังได้ตัวครับก็คลิปนี้ผมก็คงไปแล้วครับเป็นคลิปสั้นๆไปครับเพราะว่า ก็ตกหลายไม้แล้วก็ไม่ได้แต้มเพิ่มเลยครับ เอาไว้เราไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่าครับคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ